สวัสดีจ้า สบายดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ แดดเบิดมื้อ มื้อนี้ค่ะ ก็เลยตอนเย็นๆ ก็เลยไปหาถ่ายรูปเอาดอกไม้ดอกหญ้ามาฝากพี่น้องนะคะเนาะ สิมาเว้ามาคุยนำพี่น้องเนาะค่ะ เรื่องไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะค่ะเนาะ ปลายเดือนที่แล้วนะคะ ปลายเดือนที่แล้วก็วันที่ 12 นะคะ ไปวันที่ 12 ก็ได้เฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ ทางสถานทูตเพิ่นก็บอกว่าถ้าเบิ่งเด้อว่าซั่น เพิ่นว่า 60 วันว่าซั่น เพิ่นว่าก็ 60 วันก็ 2 เดือนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ได้รับแล้วเด้ค่ะ ได้รับมื้อวันจันทร์นะคะ ได้รับมื้อวันจันทร์บ่ ได้รับมื้อเลขออกพอดีค่ะ บ่แม่นมื้อวันจันทร์ ได้รับมื้อเลขออกบ้านเฮาพอดีนะคะ มันก็บ่มีหม่องไปซื้อแล้วนะคะ เลขท้ายสองตัวของหมายเลขพาสปอร์ต 42 ค่ะ เลขท้ายสองตัวตรงเป๊ะเลยค่ะ <laughs> โอ้ย ถ้าแม่นอยู่บ้านนี่ไปซื้อก็สิคือสิถืกอยู่ดอกจักใบสองใบดอกค่ะ ก็เป็นหมายที่ดีนะคะ เป็นหมายเลขที่ดี แล้วก็ออกรางวัลท้ายสองตัวนะคะ ลอตเตอรี่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ได้พาสปอร์ตแล้ว คิดว่าสิกลับเมืองไทยแล้วเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> ปีใหม่นะคะเนาะ กะว่าปีใหม่นะคะ เบิ่งไร่เบิ่งสวนเฮ็ดให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะเนาะ ก็ยังหลายสิ่งหลายอย่างอยู่จ้าพี่น้องที่บ่แล้ว ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะ หม่องเก็บฟืนก็ยังบ่ได้มุงหลังคาเนาะค่ะ หม่องคอกไก่ก็ยังบ่ทันได้แล้วนะคะเนาะ ส่วนสวนผักสวนหมากไม้ก็เฮ็ดไปพอได้เก็บอยู่เก็บกินนะคะเนาะ ก็คิดว่าอยากสิกลับปีใหม่นี่ล่ะค่ะ <laughs> พากันเบิ่งตั๋วมื้อนี้ก็ ถ้าซื้อไว้แต่ต้นปีก็คือสิบ่แพงปานใดดอกค่ะ ไปกลับก็ได้นะคะเนาะ ก็ตั้งใจว่าสิกลับคักๆ ละปีนี้ ถ้าโรคโควิดมันบ่มาตัดเนาะค่ะเนาะ กลับไปเฮ็ดธุระที่บ้านให้มันเรียบร้อย แล้วก็ค่อยสิกลับคืนมาเนาะค่ะ มาสู้ชีวิตต่ออยู่พี้เนาะค่ะเนาะ กลับมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่ทางพี้เนาะค่ะ ลูกก็อยู่พี้ หลานก็อยู่พี้ ก็อยู่พู้นบ่มี มีหลานแต่ว่าเขาถิ่มเฮาไปนะคะ เรื่องมันยาวค่ะ บ่อยากเว้าดอก <laughs> บ่อยากสาวเจ้าของออกมานะคะเนาะ ผู้เพิ่นฮู้เพิ่นก็สิฮู้อยู่ล่ะนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็เฮากลับไป ถ้าเขาคิดว่าเฮาเป็นญาติพี่น้อง หรือว่าเฮาเป็นปู่เป็นย่า เขาก็สิมาหาเฮาอยู่ดอกติค่ะ นะคะเนาะ ก็ไปเฮ็ดแล้วเด้อค่ะ พาสปอร์ตไปเฮ็ดมาแล้ว ได้รับแล้ว เฮ็ดง่ายง่าย เฮ็ดเอามันบักยาวๆ เลยค่ะ ตีตั๋ว 10 ปีเลยค่ะ <laughs> เฮ็ด 10 ปีเลยค่ะพี่น้อง เสีย 50 โอ้โห เฮ็ดมันปานนั้นแล้ว อยากไปยามใดก็ให้มันได้ไปเนาะจ้าพี่น้อง อยากเมือยามใดก็ขอให้มันได้เมือ อยากกลับยามใดก็ให้มันได้กลับไวๆ แล้วเนาะจ้า บัดนี้สิได้เตรียมสิ่งเตรียมของแล้วจ้ะ ถ้าได้สิได้กลับอีหลีเนาะค่ะเนาะ ก็สิซื้อสิ่งซื้อของเตรียมไว้ไปฝากพี่ฝากน้องแล้วจ้า บัดนี้เนาะค่ะเนาะ มาส่งข่าวว่าเฮ็ดได้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดก็ง่ายง่าย เพิ่นเฮ็ดให้ง่ายอยู่ดอกจ้า เพิ่นเฮ็ดให้ง่ายอยู่ เฮ็ดมัน 10 ปีเลยก็ 50 โอโรเนาะค่ะ เสีย 50 โอโร ผู้ใดอยากไปเฮ็ดหลายๆ ก็ไปเฮ็ดเด้อค่ะ <laughs> ไปเฮ็ดโลดค่ะ มีเงินมีค่ารถค่าลาก็ไปเฮ็ดมันถิ่มไว้โลด เฮ็ดหลายๆ ไว้โลด เฮ็ด 10 ปีไว้โลด <laughs> เฮาอยากเมือยามใดเฮาก็สิได้เมือ เฮาอยากกลับยามมื้อเช้า อยากกลับยามมื้อแลง เฮาก็ได้ไปโลดนะคะ ขอตีตั๋วเนาะค่ะ เบิ่งแต่ตั๋วเฮามันถูกมันแพงบ่เนาะค่ะเนาะ เอาละเนาะค่ะเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ คุยหลายๆ กะบ่มีแนวสิคุยนำพี่น้อง กะคิดฮอดคิดถึงหมดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ผู้ติดตามนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตาม ที่กดเข้ามาเบิ่ง ที่แวะเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะ จิตใจเข้มแข็ง ผู้อยู่ไกลก็ขอให้สู้โลกภายนอก สู้การงานให้แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ สู้การงานให้มีเงินมีทองกลับบ้านกลับซองนะคะ ผู้อยู่บ้านเฮาก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ รักษาสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงเด้อ กินข้าวแซ่บนอนหลับเด้อค่ะ กะมีส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ ขอให้สุคนจงโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ